น้องแมวเหมียว <laughs> แมวเหมียวบ้านเปลี่ยนไปละ บ้านน้องเหมียวเปลี่ยนไปนิดหนึ่ง มีการปรับเปลี่ยนนิดหนึ่งครับ เพื่อให้น้องเหมียวได้ วิ่งเล่นกันสนุกสบายใจ มีผ้าม่านกันลม กันลมกันหนาวด้วย โอ้ นั่งอยู่บนนั้นเป็นแถวเลย น้องเด็กเล็กปล่อยออกมาแล้ว ปล่อยออกมาแล้ว อยู่กันด้วยกันเลย กลับไปอยู่ด้วยกันละ <laughs> นอนด้วยกัน น้องอะไรนี่น้องอะไร น้องว่าคิดถึงเพื่อนจังเลย เราอยู่ในกรงด้วยกัน เราออกมาก่อนเนาะ น้องสีสี ขวานฟ้าหน้าดำ น้องทอง หางยาวทองหางกวัก <laughs> อยู่ตรงนั้น อันนี้พี่เพชร อันนั้นพี่เทาใหญ่ อันนี้พี่ดำเล็กตาหวาน กับพี่อะไรนั่น แม่อะไรนะ พี่อะไร ทอง ทองอ่อน ได้ปรับมุมบ้าน กรงก็ปิดแล้ว ไม่ให้ใครเข้าแล้ว กรงไม่ให้ใครเข้าแล้วนะ เก็บไว้ตลอดไปเลย <laughs> ห้ามป่วยนะลูกนะ ห้ามป่วย ห้ามเจ็บ ห้ามเข้ากรงอีก จะเก็บไว้ <laughs> เก็บไว้ต้อนรับน้องที่มาใหม่ เผื่อวันหน้าเราจับเขามาใหม่ เราจะคัดแยกไว้ในกรงนี้ครับ ตอนนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ฆ่าเชื้อเรียบร้อยเนาะ เก็บไว้ตรงนี้เลย ให้เหมียวอยู่ข้างบนนี้ได้ เหมียวชุดนี้ให้อยู่ข้างบนนี้ได้ วิ่งเล่นข้างบนได้ครับ ก็หลวงปู่ก็จัดภาพจัดบ้านให้น้องเหมียวใหม่เนาะ อาจจะดูแล้ว <laughs> ถูกใจใครบ้างไม่รู้เนาะ แต่น้องๆเหมียวว่า น้องเหมียวชอบแล้ว น้องเหมียวอยู่ตรงนี้ถูกใจแล้ว น้องเหมียวถูกใจ น้องเหมียวมีที่เล่นแล้ว หน้าหนาวนี่ก็จะกันหนาวได้เนาะ กันหนาวมีผ้าม่านด้วย ส่วนผ้าที่กั้นไว้ก่อนนั้นเป็นผ้าสีดำนั้นก็ไว้กันละอองน้ำ <laughs> หรือว่ากันฝน ช่วงก่อนน้องฝนตกนะ หลวงปู่เลยกันไว้ก่อน ทีนี้ได้ผ้าม่านมาก็ลองกันไว้ด้านในนี้ <laughs> น้องเหมียวมีความสุขแล้ว ได้มีบ้าน มีบ้านอยู่ มีสถานที่วิ่งเล่น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ได้รับความเมตตาจาก FC เท่านั้นเนาะ ได้รับความเมตตาจาก FC ถ้าไม่มี FC หลวงปู่คนเดียวนี่แย่เลย น้องเหมียว น้องเหมียวเล็กๆนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ <laughs> ตอนนี้สบายดีกันแล้ว ออกมาเล่น โอ้ บ้านสวยจัง บ้านสวยจัง บ้านใครนะน้องเหมียว อยู่บนเวทีแล้วลูก อยู่บนเวทีมีผ้าม่านผ้าฉากด้วย จากแสดงบนเวที เล่นละครเวทีเลยลูก เล่นละครบนเวที เต้นระบำหน่อย เต้นระบำหน่อย <laughs> ครับ ก็จัดได้ประมาณนี้ก่อนเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปตามกาลตามเวลา ตามวาระและโอกาส น้องเหมียวก็ได้อยู่ ด้วยกันไปนะ เดี๋ยวถึงฤดูหนึ่งก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นเช่นนั้นจะเป็นเช่นนี้ ขอให้น้องเหมียวก็ได้มีที่อยู่ที่กินที่นอนที่ อบอุ่น ขอให้น้องเหมียวมีสุขภาพที่ดี เท่านั้นก็พอแล้วเนาะ สถานที่นั้นก็เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งแค่นั้นเองเนาะ ส่วนประกอบส่วนหนึ่งถ้าไม่มีที่อยู่เหมือนที่ผ่านๆมานู้น น้องเหมียวไม่มีที่อยู่อยู่บนศาลานู้นโอ้อยู่บนศาลานู้น ไม่มีผนังกั้นไม่มีอะไรเลยนอนกันคือขับก็ อยู่ตามสภาพนั้นแหละเนาะแต่ตอนนี้ มีบ้านอยู่เป็นสัดเป็นส่วนแล้ว สบายใจน้องเหมียวก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง สัตว์ร้ายจะมากวนจะมากวนจะมากัดเนาะ งูเหลือมงูหลามก็ไม่มีแล้วไม่ต้องห่วงแล้วอยู่ในนี้สบายใจ ช่วงก่อนนู้นโอ้อยู่กันหลบๆซ่อง หลบๆหลีกๆกลัวงูกลัวฝนกลัว ตะเข็บตะขาบกลัว อะไรหลายอย่างเนาะ ตอนนี้มีบ้านอยู่เป็นสัดเป็นส่วนแล้ว ก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนที่ทำกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน ที่ได้มีเมตตาต่อน้องเหมียว เด็กๆวัดโป่งชัย ได้อยู่ได้กิน มีสถานที่ได้พักผ่อน ได้อยู่ได้อาศัย ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่าน พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ประกันทุกคนทุกท่านเทิน ข้าหลวงปู่เอา ตรงนั้นลงข้างล่างแล้ว ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ไว้ นั่ง ตากอากาศตรงนี้นะ ตากอากาศ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ดูน้องเหมียวเล่นไปเนาะวิ่งเล่นไปครับ มีความสุขดีเขาได้ออกมาแล้ววิ่งเล่นจับจับจุบจับ วิ่งเล่นจุบจับจุบจับ สนุกกันละสนุกกันละ เหมียวนกเหมียว น้องเล็ก น้องเล็กสีสีแว่นดำ หันหน้ามาหน่อยลูก สีสีแว่นดำหันหน้ามาหน่อยขอบคุณ FC ลูกขอบคุณ FC ค่ะ ถ้าไม่มี FC ในหนูแย่เลยหลวงปู่ดูแลหนูไม่ไหวแล้ว นะหันหน้ามาแล้ว หันหน้ามาแล้ววิ่งไปวิ่งไป วิ่งเล่นวิ่งเล่นสนุกสุขใจ วิ่งเล่นสนุกสุขใจ ครับ <laughs> วิ่งเล่นกันตรงนี้นะลูกนะ ที่นอนนะที่นอนนะก็ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยว ให้เขาเลือกที่นอนอีกทีหนึ่งว่าจะนอนตรงไหนเนาะ ครับ สุขสบายแล้ว ส่วนเหมียวใหญ่ๆนั้นไม่ต้องห่วงกันละเขา นอนกับคนละที่ละที่ <laughs> ส่วนน้องเหมียวนี่รุ่นเก่ารุ่นเก่า เก่านั้นรุ่นใหม่อยู่นั่นใหม่อยู่นั่นหนึ่งทองหางทองหาง ทองหางยาว อยู่นั่นนอนตรงนั้นนอนกับพี่เทา พี่เทาใจดี นอนดูแลน้องได้หมด ครับก็ขอยุติไว้ที่นี้เนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ